มาถึงยุคที่ของเล่นไม่ได้เน้นลูกเล่นเพียวพาว แสงไฟเวอร์วาว Articulation Screen Accuracy คือจุดขายหลักกับเหล่า Action Figure ในปัจจุบัน นั่นไม่ได้หมายความว่าจะให้ดีไซเนอร์คิดนอกกรอบไปมากกว่านี้ ในปี สองพันสิบเก้า Line Siege มีตัวละครใหม่ พวกเหล่า Weaponizer ออกมาให้เราเห็น โดยจุดขายหลักคือการถอดชิ้นส่วนออกมาเพื่อไปเล่นกับตัวอื่นๆ เอามาทำเป็นอาวุธชุดเกราะต่างๆ แถมก็ยังใช้pattern นี้ แต่แค่เปลี่ยนชื่อไปอย่าง Fossilizer ซึ่งเอาเป็นโครงกระดูกมาเป็นอาวุธ รถ เมื่อเข้าปีสุดท้ายของ Legacy Hasbro ก็ยัง move on กับลูกเล่นนี้ไม่ได้ โดยการเอาทีวีซีรีส์สุดเก่าแก่อย่าง Rock Lord สัตว์ประหลาดที่แปลงร่างเป็นก้อนหิน ใช่แล้วครับ มันแปลงร่างเป็นหินจริงๆ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมารีวิว Transformer Legacy Infinite Universe Shard เริ่มกันด้วยข้อมูลคร่าวๆที่เรารู้กับตัวนี้ ก็คือนี่เป็นตัวละครผู้หญิง แล้วถ้าใครสงสัยว่ามันเป็นตัวดีหรือวายร้าย ผมให้คำตอบไม่ได้เลยจริงๆ แม้แต่กล่องของมันก็ไม่ได้มีฝักฝ่ายใดๆ แถมทีมงานก็ยังบอกอีกว่าถ้าอยากรู้ว่ามันคือหุ่นดีสุดขั้วชั่วสุดขีด เขาบอกแค่ว่า use your imagination my friends ให้ไปคิดกันเอาเอง โอเคผมนอกประเด็นเยอะละ ร่างหุ่นของ Shard นั้นเคลือบไปด้วยแร่ผลึกคริสตัลสีเขียว ผู้คนติดภาพจำว่าของเล่น Transformer จะต้องมีกลไก เฟืองหรือแผงวงจรต่างๆ ส่วนหน้าอกสีเขียวเหลืองนั้น ระวังถลอกกันด้วยนะครับ กระจกที่เป็น texture ส่วนนี้นั้นเป็นเหมือนผลึกใส ซึ่งเป็น transparent plastic มันจะทนทานมือกว่าพลาสติกใสเป็นอย่างมาก เมื่อเปิดหน้าอกขึ้นมาก็จะพบกับ
Hello, you order Chinese food? Oh, we got a lot of food here. It's cold outside.
ด้านหลังของตัวนี้มีหางแบบสัตว์ประหลาด detail ยังเต็มไปด้วยหินและหิน และก็หิน ส่วนหัวก็ยังสามารถส่องไฟฉายเพื่อให้ตาเรืองแสง ลักษณะของมันดูยังไงก็คือ Waspinator ภาพรวมคือทั้งแปลกตาและสวยในเวลาเดียวกัน detail และสีซึ่งออกมาเข้ากับตัวหุ่นด้วย บวกกับผมเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้ว ทั้งตัวละคร fan art ที่ผมเคยวาด และพืชสมุนไพร ซึ่งตอนแรกสีของ Shard คือม่วงแบบ Dark Energon และทั้งตัวเป็น transparent plastic แต่ก็ไม่ได้ไปตอบ จริงอยู่ที่ transparent มันอึดกว่าพลาสติกใสแน่นอน ความทนทานก็สู้เท่าพลาสติกแบบนี้ไม่ได้ Shard นั้นมีของมาให้เยอะพอตัว โดยทุกชิ้นจะมีรูหรือหมุดขนาด ห้ามิลลิเมตร เช่น แผ่นคริสตัล สอง ชิ้น ปืนที่มีลักษณะเหมือนชายฮุลุตจากหนังดูน และใบพัดคอปเตอร์ สี่ ใบ ซึ่งให้หุ่นถือไม่ได้เพราะมีแง่งตรงนี้ มันออกแบบมาให้ใส่กับตัวรูปืนของ Shard แต่พอผมเอาด้ามที่ไม่มีแง่ง ก็ไม่มีปัญหา อย่างน้อยก็ติดตรงแขนทำให้ดูไม่แย่ หรือเอาไปเก็บไว้ข้างหลังเพื่อให้เลียนแบบตัว Blackout จากหนังไมเคิลเบย์ สิ่งที่สามอย่างนี้มีเหมือนกันคือ รอยขรุขระ detail แบบหินหิน คุณสามารถเอาปืนกับดาบมาทำเป็นหน้าไม้ได้ หรือดาบสองท่อนก็ยังได้ จุดขายหลักของตัวนี้คือถอดชิ้นส่วนออกมาเพื่อเอาไปเล่นกับตัวอื่นๆ เช่นถอดขามาทำเป็นที่ขุด ใช้แผ่นคริสตัลมาทำเป็นโล่ หรือที่ผมชอบมากสุด ถอดแขนมาทำเป็นนายพลกีวัส
General Kenobi.
จุดขยับของ Shard นั้นละก็ หัวหมุน ไหล่ยกขึ้น หมุน ศอกยก หมุน ข้อมือ หมุน หน้าอกยกลงได้ เอวหมุน ขายกขึ้น ลง แถมอ้าได้ หัวเข่า หมุน ยก ข้อเท้ายกได้ เขาเป็นหุ่นที่โพสท่าได้สนุกมากๆตัวหนึ่ง แถมเวลาขยับเล่น แขนขากระเด็นเป็นเรื่องปกติเลย ความสูงของ Shard จะประมาณ ห้า นิ้ว เรียกได้ว่าตามมาตรฐานของ Deluxe Class เลย แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime ถึงส่วนที่ขาดไปไม่ได้เลยกับของเล่น Transformer ไม่งั้นมันจะไม่เรียกว่า Transform การแปลงร่างนั้นเรียบง่าย เขามีเพียงแค่ สิบสาม ขั้นตอนเท่านั้น เรื่องตลกคือมันน้อยกว่าคอคาสตัวนี้ซะอีก Shard นั้นแปลงร่างเป็นเฮลิคอปเตอร์สีเขียว ซึ่งดูแปลกตามากๆ ผมได้ลองเอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับก้อนหินที่อยู่หลังบ้านผม เขาดูเหมือนเลย แต่ถ้าถามผมว่ามันจะมีคนใช้ก้อนหินมาสร้างเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมา นี่คุณคิดว่าคุณอยู่ที่ไหนครับ Minecraft เหรอ ไม่ We live in society ใบพัดหมุนได้อิสระ แถม detail ยังดีงาม ส่วนหางก็เคลือบไปด้วยหิน ข้างหลังของเครื่องฮอมีส่วนมือหลุดออกมา ผมชอบตัวปืนนั้นที่เอามาติดตรงด้านข้างให้เหมือนเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ กระจกคนขับมีสองตำแหน่ง พลปืนกับคนขับ ขนาดในร่างเครื่องบินของ Shard แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆอีกเช่นเคยครับ Wolf Ahsoka Watson และ Optimus Prime ผมชอบมันมากๆ รู้เลยครับว่ามันไม่อาจโดนใจใครหลายคน เพราะความแปลกบวกกับราคา deluxe ซึ่งอาจทำให้มันไม่คุ้มที่จะมีไว้ในคอลเลกชัน นี่เป็นตัวละครแรกเกี่ยวกับการประกอบถอดเล่นชิ้นส่วนของผม ผมจะซื้อแก๊งหินพวกนี้เพิ่มแน่นอน ถ้ามันไม่ทำให้ผมล้มละลายทางการเงินก่อนนะ ในปีนี้นี่คงเป็นของที่ถูกที่สุดของผมแล้ว ถึงแม้จะมีตำหนินิดหน่อย ราคาที่ได้มาคือถูกกว่าคอคาสตัวนี้อีกอะ นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Shard ผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็น Grave Buster จากพืชปะทะซอมบี้เต็ม สิบ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformer Legacy United Infinite Universe Shard คิดเห็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe การกดติดตามของพวกท่านก็เป็นเสียงตอบรับอันมีค่าให้กับผม เพื่อที่จะทำให้ผมทำคลิปแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ